9 นิ้ว 9 นิ้ว 9 นิ้ว หน้าจอเอาไท
เพื่อลดเอาผาดและเวลไฟ
ขนาดใหญ่ 9 นิ้ว
Why does it feel so good?
รถสมาร์ทคันนี้เป็นรถเยอรมันขนาดกระทัดรัดที่มีรูปทรงน่ารัก ถึงแม้ว่าในประเทศไทยเราจะไม่ค่อยได้เห็นกันมากนัก แต่เชื่อไหมคะว่าเจ้ารถคันนี้เป็นที่นิยมกันมากในแถบยุโรป เดี๋ยวเราไปดูระบบเสียงข้างในกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านอาจจะมีความคิดว่ารถที่มีขนาดเล็ก จะมีข้อจำกัดอะไรหรือเปล่าในการติดเครื่องเสียงรถยนต์ วันนี้จี้ก็เลยอยากจะแนะนำคุณผู้ชมกับระบบในรถคันนี้ ซึ่งเป็นรถเบนซ์สมาร์ทนะคะที่มีขนาดจิ๋ว แต่ระบบที่เราได้ติดตั้งในรถคันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นระบบเล็กตามขนาดของรถด้วย ซึ่งในรถคันนี้เนี่ยเราได้ติดตั้งชุดเครื่องเสียงระบบ Quad Amp ซึ่งระบบ Quad Amp เนี่ยเราจะใช้ Amplifier ถึง 4 เครื่อง แยกขับอิสระ ระหว่างตัว Tweeter Mid Range Mid Bass แล้วก็ Subwoofer ค่ะ เรามาเริ่มกันด้วย Head Unit นะคะ โดยเราเลือกใช้เป็นของ Pioneer รุ่น AVHX 8850 เชื่อมสัญญาณเข้า processor ของ Alpine รุ่น S800 นะคะ แล้วก็ control ด้วย controller ของ Alpine เช่นเดียวกันรุ่น C800 ซึ่งอย่างที่บอกว่ารถคันนี้เนี่ยเราได้ติดตั้ง Amplifier ทั้ง 4 ตัว โดย Amp Symphony Puerto Rico ทั้ง 3 ตัวแรกเนี่ยเป็นรุ่น 45.2 นะคะ ซึ่งแยกขับอิสระหนึ่งตัวแรกเนี่ยสำหรับขับ tweeter ตัวที่2เนี่ยสำหรับขับตัว Mid Range และตัวที่ 3สำหรับขับ Mid Bass ค่ะ โดยลำโพงแยกชิ้น 3 ทางที่เลือกใช้เนี่ยเป็นของ Rainbow รุ่น SLC 6.3 สำหรับ Amplifier ตัวที่ 4 นะคะ ก็เป็นของ Symphony Puerto Rico เช่นเดียวกัน เป็นรุ่น 90.2 สำหรับขับ Subwoofer ของ Rainbow 8 นิ้ว 2 ดอกค่ะ ในส่วนของลำโพงแยกชิ้น 3 ทางนะคะ ตัว Mid Bass เนี่ยเราได้ติดตั้งในช่องเดิมของแผงประตูรถ โดยติดตั้งแบบเปิดหน้าลำโพง เสริมขอบ spacer และเพิ่มความสวยงาม โดยการหุ้มด้วยหนัง Alcantara และตัดขอบด้วยขอบสีส้มค่ะสำหรับตัว Mid Range ขนาด 4 นิ้ว และตัว Tweeter เนี่ยเราได้ออกแบบติดตั้งในบริเวณเสา A ร่วมกันนะคะ เพื่อมิติเสียงที่ดียิ่งขึ้น อีกทั้งยังเพิ่มความสวยงาม โดยการหุ้มด้วยหนัง Alcantara ลายเย็บตะเข็บสีส้มเป็นสีเดียวกันกับภายนอกรถด้วยค่ะสำหรับการติดตั้ง Subwoofer เนี่ยเราได้เลือกบริเวณการติดตั้งคือในห้องสัมภาระด้านท้ายนะคะ โดยออกแบบเป็นตู้ปิด หันหน้าซับ ออกทางด้านหลังนะคะ เพื่อให้เบสเนี่ย reflect กลับมาด้านหน้าเพื่อให้เนื้อเบสเนี่ยกลมกลืนกับเสียงภายในรถค่ะสำหรับการติดตั้ง Amplifier ทั้ง 4 เครื่องนะคะ 2 เครื่องแรกเนี่ยเราได้ติดตั้งซ่อนใต้เบาะ ส่วนอีก 2 เครื่องเนี่ยเราได้ติดตั้งในบริเวณทางด้านหลังของเบาะนั่งค่ะสำหรับคอนเซปต์ในการออกแบบดีไซน์รถคันนี้นะคะ เพื่อให้กลมกลืนไปกับภายนอกรถเนี่ยภายในเราก็ได้ตกแต่งโดยการพ่นสีเป็นสีส้ม ในบริเวณคอนโซลทางด้านหน้า แผงประตูแล้วก็คอนโซลกลาง เพื่อเพิ่มสีสันและก็ความสวยงามด้วยค่ะสำหรับบุคลิกเสียงในรถคันนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวอิ่มหวานนุ่มนวลแต่ยังคงไว้ซึ่งพลังของเสียงดนตรีค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม ถึงแม้ว่ารถคันนี้เนี่ยจะมีขนาดจิ๋ว แต่เราก็สามารถติดตั้งเครื่องเสียง ที่สามารถสร้างความสุขในทุกๆการเดินทางของคุณผู้ชม ไม่แพ้รถที่มีขนาดใหญ่เลยค่ะ ไม่ว่าขนาดของรถคุณจะเล็กหรือว่าจะใหญ่ เราก็สามารถทำให้รถของคุณมีความสุขในการเดินทางได้เช่นกัน
พี่ลองพูดสักคันหนึ่งคันไฮไลท์หน่อยทำไม
เด็ด
ครับ
คันนั้นถึงเป็นไฮไลท์ของพี่
คันนั้นเป็นไฮไลท์เหรอครับ
เลือกมาหนึ่งคัน
โอ
ถ้าเลือก้ได้
ถ้าเลือกได้
ผมขอเลือกสองได้ไหมอ่ะ
ได้หนูให้สองคัน
อ่าได้ค่ะ
เพราะว่ามันต้องมีมือซ้ายกับมือขวาเนาะเออ
อ่าคันไหนคะ
หนูให้สองคันพี่เลือกสองคันแบบระบบมันเจ๋งขนาดไหนทำไมต้องนั่งฟัง
ฮะ คือคันแรกเลยเนี่ยที่ผมอยากให้นั่งฟังเลยนั่นก็คือคัน Captiva สีส้ม
แคปติวาสีส้มเอ๊ะคุ้นๆนะเหมือนหนูคุ้นๆ
ใช่ ใช่ใช่คันนี้เนี่ยก็คือหนึ่งในคันที่เคยแข่งของเอมม่า ปีที่แล้วละใช่ซึ่งมันเป็นการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องเลยจนวันนี้ก็
หนูจำได้ใช่
อืม
พัฒนาไปอีกละ
หมายถึงว่าระบบเดิมเหรอคะหรือว่ายังไง
ระบบจากปีที่แล้ว
จ้ะ
นะครับแต่ว่ามันมีการพัฒนาในเรื่องของเสียงที่เปลี่ยนไปอีกเยอะ
ยังไงอะคะพี่เปลี่ยนอะไรไปบ้างอาทิเช่นเนอะพี่เล่าให้ฟังหน่อยว่าระบบคันนี้มันเป็นยังไง
คือด้วยส่วนหนึ่งอะนะครับในเรื่องของระบบเครื่องเสียงเนี่ยนะครับมันก็จะมีเรื่องของการ
จ้ะ
burn-in
อืม
burn-in คืออะไร
คือการ burn-in คือการเรื่องของการ
ยังไงอะคะ
burn อุปกรณ์
รู้จักแต่ burn ใช่ค่ะ
<laughs> เผาผลาญใช่ไหม
burn รถ burn รถ
burn รถ
แล้วก็การ burn แบบ
burn เผาผลาญร่างกายออกกำลังกาย
เผาผลาญร่างกายอะไรอย่างงี้
ใช่เครื่องเสียงก็ต้องการอย่างนี้เหมือนกันนะครับในเรื่องของการขยับตัวเรื่องของ ระบบไฟที่มีความนิ่งมากขึ้นพอเราผ่านมามากแล้วเนี่ยเสียงก็จะดีขึ้นเรื่อยๆตามระยะเวลา
อ๋อเหมือนที่เขาบอกว่า burn ลำโพง burn อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่เพราะทุกอย่างเกิดการเปลี่ยนทั้งหมด
อื
ครับ
โอ้โหคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าฟัง
น่าฟังมากเสียงฟังแบบ
ก็เหมือนกระท้อนที่ทุบจนงอมแล้ว
ใช่
นะทุบจนได้ที่
ใช่
เหมือนกัน
แล้วมันจะหวาน
ใช่
มีการ warm
ใช่ ใช่
warm ไม่เหมือนคุกกี้นะคะ warm ไปก็ไม่ได้ช่วยอะไร
หา
ไม่ของหนูจุดติดเล้ยไม่ต้อง
เต้าหู
warm อะไรล่ะคะ
<laughs> อ๋อ
แล้วอีกคันหนึ่งอะ
อ๋อ
ของมาก
คะอีกคันหนึ่งอะค่ะพี่อิม
ฮะ
ค่ะอีกคันเป็นยังไงคะ
ครับ อีกคันหนึ่งนะครับเป็นคัน Harrier ครับ
ฮาริเออร์
คัน Harrier ใช่เพิ่งอาจจะ
คันไหนอะ
Harrier คันนี้เนี่ยเพิ่งจะลงหนังสือของซาโมบิลล่าสุดเนาะครับแต่คันตอนวันนี้เปลี่ยนอีกแล้ว
ซาโมบิล โอ้
เอา
เปลี่ยนหมดเลยคือด้วยลำโพงตัวนี้นะครับทีแรกเนี่ยมันเป็นลำโพง Morel นะครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นจาก Morel มาเป็น Dynaudio แล้ว
อ๋อ
ครับก็เป็น อีกตระกูลหนึ่งนะครับที่ลูกค้าต้องการที่จะคุณภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิม
เสียงเปลี่ยนไหมคะ
โอ้ดีดีครับ
เสียงก็เปลี่ยนขึ้น up ขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่
นี่ก็เหมือนประมาณว่าลูกค้ามีการอัปเกรด
คือถ้าเป็นลำโพงเปลี่ยนทีนี้เรื่องทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลย
นั่นน่ะสิหนูกำลังคิดว่าเปลี่ยนลำโพงทีก็ต้องเปลี่ยนสายเปลี่ยนแล้วแอมเอิมอะไรต้องเปลี่ยนเหมือนกัน
ใช่ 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 คือสายเนี่ยด้วยระบบเนี่ยที่เราทำมาเนี่ยดีแล้ว
อ๋อ
ดีเลยนะครับด้วยระบบที่เราทำมาวางเรียบร้อยแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นทุกอย่างเลยจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบบ
ก็แค่อัปเกรดแค่ลำโพง
เปลี่ยนแค่อุปกรณ์
อ๋อมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างมีลำโพงเปลี่ยน
นะครับก็คือว่า มีลำโพงนะครับเป็น3ทางเหมือนเดิมนะครับเป็น
จ้ะ
Dynau Esotar 2 นะครับรุ่นใหญ่สุดของ Dynau ละ
ค่ะ
ครับใหญ่กว่านี้ไม่มีแล้วก็
ค่ะ
ใหญ่กว่านี้ก็ต้องอบแหละ
เต้าหู้ <laughs> นะครับ
เขาชื่อนกยูงเขาเปลี่ยนนกยูงแล้วเดี๋ยวก่อนที่พี่จะเล่าระบบเดี๋ยวหนูเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก่อนคุณผู้ชม
อ๋อเอานกยูงเหรอ อ๋อฮะ
อะไรหรอ
<laughs>
อบอไปดูดวงมา
อบไปดูดวงมาแล้วต่อไปนี้
ฮ
อ๋อ
เราจะไม่มีชื่ออบอยู่ในรายการ
ะ ฮะ
ใช่
เพราะว่าเขาบอกว่าให้เรียกนกยูงเพราะว่าชื่อนก่ยูงเป็นชื่อที่ดีเพราะต่อไปนี้เราจะไม่มีน้องอบละเข้าใจตรงกันนะ
ค่ะ ใช มีนกยูงนกยูงก็คืออบอบอบก็คือ
ฮะ
นกยูงเองไง
น้องนกยูงนะคะ
ฮะ
นกยูงนะคะ
เหตุผลเพราะ
ฮะ
ไปดูดวงมา
ไป ดูมา
หมอดูต้องเชื่อหมอนะฮะ
ใช่ค่ะ
เล่าต่อเลยค่ะ
ครับแล้วก็
สรุปน้องชื่ออะไรคะ
นกยูง
ใช่ค่ะ
ถือว่าพออีกหน่อยก็จะผันไปเป็นยุงยุง
น่ารักหน่อย
ทุกวันนี้มันยุ่งอยู่ค่ะแล้วก็ลุงลัง
ฮะ ฮะ
ต่อค่ะพี่หิม
ครับ
มาค่ะมาค่ะ
ครับแล้วก็ในส่วนของตัว Amplifier ก็เปลี่ยนนะครับจาก Rockford กับ DRS เนี่ยที่มันเป็น2ตัวนะครับ
ค่ะ จ้ะ
เปลี่ยนมาเป็นBlueprint
บูปริน
ใช่ครับเปลี่ยนมาเป็น Blueprint 2 Channel
เป็นของออกซิเจนนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะของ Installment Hi-Fi
บูปรินไม่ใช่ของออส
Installment Hi-Fi
อ๋อเหรอ ใช่
บูปริน
Installment Hi-Fi
คัดค่ะคัดเอาใหม่ค่ะเอาใหม่เอาใหม่ขอโทษขอโทษแทนคุกกี้ด้วย ขอโทษทุกคนแทนคุกกี้ไม่เป็นไรคุกกี้ไม่เป็นไรนกยุงไม่ว่าอะไรอย่าว่าอะไรเพื่อนนกยุงนะคะเพื่อนนกยุงเขาไม่ค่อยรู้เรื่องต่อเลยค่ะพี่แป้งอย่าไปว่ามันเลยช่างมันนะค่ะ
อ่า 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 ครับ
อ่ะเข้าที่แอมใช้ของอะไรนะคะ
ครับ แอมนะครับก็ใช้เป็นของ Blueprint นะครับ2 Channel นะครับใช้ทั้งหมด4ตัว
ก็คือแยกขับ
ครับ แยกขับอุปกรณ์ตัวใครตัวมันเลย เอาให้มันโตขึ้นแล้วก็วางจัดแผง sound โดยระบบใหม่ซึ่งคอนเซปต์ในการทำ ชุด sound ครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ
เป็นของลูกค้าดีไซน์ทั้งหมด
คือพี่ไม่มีส่วนช่วยใด ๆ เลย
เรารับฟังอย่างเดียว
รับตังค์อย่างเดียว
พี่แค่ไขน็อตอย่างเดียว
รับ
ไข
เรา
ตังค์อย่างเดียว
น็อตตัดอะคริลิกอะไรอย่างเดียวเลย
ลูกค้านี่การ meeting ของลูกค้ามันทำให้ลูกค้าเขาเก่งขึ้นนะ
ไม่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 ร้านเนี้ยเขาเป็นอย่างนี้คุกกี้คือพี่ฮิมเนี่ยเป็นคนบริการ
ใช่ใช่ ฮะ ครับ
นอกนั้นลูกค้าจัดหมด คือลูกค้าทุกวันนี้เดินเข้าร้านหยิบลำโพงหยิบน็อตหยิบอะไรสั่งช่างเองแล้ว
เอาอันนี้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 
เออ
ใช่ไหม
ใช
ลูกค้าเป็นเจ้าของ
พี่ฮิมก็
่
ร้านแล้วตอนนี้
ใช่
อืม
เป็นหุ้นส่วน
อันนี้คือข้อดีของ
ใช่
Oxygen Sound อีกอย่างเลยที่แป้งว่าทำให้ลูกค้าถึงเขาเรียกอะไรนะ
ครับ
ติดกันขนาดเนี้ย
เข้าถึง
ฮะ
ใช่ไหมเพราะว่าเข้ามาแล้วก็พี่ฮิมก็อยู่เหมือนเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันเลยอ่ะ
ฮะ ครับ แต่ว่าเราคือด้วยของการลงเครื่องเสียงเนี่ยเราใช้คำว่าปรึกษาหารือกันดีกว่า เรามาลองดูกันดีกว่าว่าจะต้องทำยังไงอะไรยังไงไม่ใช่ว่าเราไปคิดเอ้ยสต็อกเรามีอะไรวะขายแม่งอย่างนั้นไม่ใช่
อ๋อ
ฮะ
เราแค่แบบว่าลูกค้าต้องการอะไรเราก็ทำได้ให้หมด
ใช่ใช่นะครับเราก็ถือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งในส่วนของพยายามที่จะคิดยังไงทำยังไงเพื่อให้รถของลูกค้าเนี่ยออกมาได้เสียงที่ลูกค้าพอใจมากที่สุดแต่ไม่ใช่ว่าดีที่สุดแต่ลูกค้าพอใจมากที่สุด
ค่ะ เพราะว่าจริงๆก็ต้องยอมรับนะคะว่าเขาก็มีมาตรฐานของคำว่าเสียงดีกันอยู่แล้วอะ
ฮะ ครับ
เขาบอกแบบนี้แบบนี้ดีแบบนี้ดีแบบนี้ดี
อืม
แต่ว่าเมื่อเราก็จะต้องนำความเป็นมาตรฐานที่เขาเรียกว่าดีนำมาประยุกต์ใช้
ใช่ ใช่
แล้วก็ปรุงแต่งให้ได้รสได้เสียงที่ลูกค้ามีความสุขที่จะจ่ายเงินให้เรามากที่สุด
อืม
ถูกต้องเลย
โอ้โห
แล้วพูดถึง
สุดยอดไหม
อ่ะ
เป็นผู้หญิงที่สวย
perfect
เซ็กซี่หน้าตาดีนะคะ
อิจฉา
เรามาพูดถึงเรื่องภายในงานกันบ้างใช่
ภายในงานดีกว่าเนาะ
ฮะฮะ
ใช่อยากรู้มากเลยว่าในงานวันนี้มีอะไรบ้าง
โอ๊บอยากรู้ใช่ไหมว่าในงานมีอะไรบ้าง
ครับ
คะพี่
ครับในงานครั้งนี้นะฮะเราก็จะมีรถที่มาจอดโชว์กันนะครับใน meeting เนี่ยก็อยู่หลายคันอยู่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คันเด็ดๆเนี่ยก็มี2คันที่เป็นไฮไลท์แล้วส่วนคันอื่นๆก็ฟังได้ดีมากนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็น Rockford คันเก่าเอ่ยนะครับแล้วก็จะมีคัน
ค่ะ
Ford Focus นะครับที่เป็นระบบของ McIntosh
อ๋
นะครับตัวนี้ก็มาทำได้น่าฟังนะครับแล้วก็มีของ
อ
Yaris ซึ่งเป็นงานใหม่ของ Oxygen เลยแล้วก็มีMu 7
โอ้นี่มีหลากหลายรุ่นให้คุณผู้ชมเลือกฟังมากเลยถ้าใครมา
นะครับ ใช่ใช่หลากหลายหลากหลาย system ด้วย
หลากหลายทั้ง system หลากหลายทั้งรูปแบบอะคูสติกรถหลากหลายแบบเยอะเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ งบประมาณด้วย
หลากหลายงบประมาณด้วยเอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยววันนี้พี่ฮิมอาจจะแบบยุ่งไงเพราะฉะนั้นป้าแป้งแล้ว
ใช่ ฮะ
เราจะไปกิ
ก็ทีมงาน
นกัน
เราก็ยุ่งเหมือนกันค่ะพี่แป้ง
ใช่
เราจะไปกินแล้วค่ะ
ครับอ๋อในงานนี้นะฮะนอกจากสามสาวที่สวยๆตรงนี้นะครับ
เพราะว่า นี่
เรายังมีอีก 4 สาวด้วย
เห็นมีสาวๆมาทำอะไรบ้างคะพริตตี้วันนี้
ครับเป็นพริตตี้ที่มาสร้างสีสันในงานนะครับมาถ่ายรูปมาดู
ไม่ทุกคนที่มาในงานนี้ก็เพื่อสิ่งนี้นี่แหละคือไม่
ถูก
ใช่
ได้บอกไม่ได้มีใครถามเลยว่า
ไม่อยากจะมาดูรถอะไรหรอก
เอารถรุ่นไหนมาโชว์ทุกคนถามว่ามีพริตตี้กี่คน
มีพริตตี้
มีอยู่4คน ครับ
เดี๋ยวเราไป
คือ 4คนกับ8เต้าเนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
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 และหกเต้าตรงนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
จริงๆ คือดำไม่ธรรมดาแล้วก็เก่าไม่ธรรมดาแล้วก็แก่ไม่ธรรมดา
แกไม่ธรรมดา
เออ
ครบไหม
โอ้ครบเลย
โอเคเอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวมาแป้งจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าวันนี้
ครับ
meeting ของ Oxygen Sound จะมีรถอะไรสวยๆ system อะไรดีๆมาอวดคุณผู้ชมกันบ้าง
ครับเดี๋ยวมาเที่ยวกันในงานครับ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะไปเล
ไปเลยครับ
ย